อย่าดูถูกบุญกรรม ว่าทำน้อย จะไม่ต้อยตามต้องสนองผล เหมือนตุ่นน้ำวางหงาย รับสายชน ย่อมเต็มล้นด้วยอุทก ที่ตกลง โอกาสนี้ขอเจริญสุขสวัสดีกับ ญาติโยมสาธุชน ผู้ใจบุญใจกุศลทุกคนทุกท่าน สำหรับวันนี้ เป็นวันเสาร์สร้างสุข
ขอความสุขสวัสดี จงบังเกิดมีแก่บรรดาญาติโยมทุกท่าน ก่อนอื่นก็ขอ แบ่งบุญในการไป ปฏิบัติธรรมทำวัดสวดมนต์ปฏิบัติธรรมที่สวนป่ามาเมื่อวานนี้เมื่อคืน 6:30 น.ก็เดินทางกลับมาอย่างวัดป่าประดู่ วันนี้ เมื่อวานนี้โยมมาทั้งหมด37คนพระ4ที่สวนป่าเดือนที่แล้ว32โยม32พระ3คราวนี้พระ4โยม37แล้วก็เจริญพรท่านกรวรรณอาธารมาศ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาล คณะในศาลอุทธรณ์ภาค 2ให้เป็นตัวแทนของบรรดาญาติโยม จุด ธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ที่ทางด้านหน้าพระพุทธไสยญาติพระนอนตะแคงซ้าย เมื่อวานนี้โยมร้อนมากๆทีเดียว ไปงานบำเพ็ญกุศล อุทิศพระถวาย วันนุสรณ์อปก.วันสิ้นพระชนม์ของสมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ปลดกิติโสภโนมหาเถระ ซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์ของหลวงพ่อพระเทพคุณาธาน คือหลวงพ่ออภัย หลวงพ่อสมัยเป็นเณรอายุ12ขวบท่านไป เป็นสามเณรอยู่ที่บวชที่ระยองแล้วไปเป็นสามเณรที่ วัดเบญจมบพิตรสมเด็จพระสังฆราช ปลด กิติมหาเถระนั้นเป็นพระอุปัชฌาย์ ก็สิ้นต่อมาไปกับหลวงพ่อเมื่อสมัยปี 2520 เป็นต้นมา ก็หมดเจ้าวาดไปหลายรูปทีเดียว ตั้งแต่เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ พระพรหมจริยาจารย์ พระผู้รักษาการพระธรรมวโรดม แล้วก็พระพุทธวรยาน และองค์ปัจจุบันนี้ก็พระเทพกิติเวที หลวงพ่อเป็นศิษย์วัดเบญท่านจะไปทุกปี แล้วก็ต้องเปลี่ยนผ้าเป็นสีเหลืองเพราะวัดเบญจมบพิตรท่านห่มสีเหลืองต่อมาก็เปลี่ยน ก็ต้องมีผ้าสีเหลืองประจำไว้พอมาช่วงหลังนั้น ก็เป็นสีราชนิยมที่ห่มปัจจุบันแต่ส่วนหนึ่ง เขาก็ยังใช้สีเหลืองเป็นส่วนมาก ก็เจริญพรในลำดับต่อไปก็เจริญพรทุกท่านได้บูชาพระรัตนตรัยโดยว่าพร้อมกันอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา อิมินาสกาเรนะ พุทธังปูเชมะ อิมินาสกาเรนะ ธัมมังปูเชมะ อิมินาสกาเรนะ สังฆังปูเชมะ อาราธนาศีลพร้อมกันมายังกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สา
สีเลนะโภคสัมปทา
สา
สีเลนะนิพุติงยันติ
สา
ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
อา มะพันเตโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังพันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร และของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ ขออนุโมทนากับบรรดาญาติโยม โยมมาทำหน้าที่ของโยมชาวพุทธซึ่งเป็นพุทธบริษัท อาตมาก็ทำหน้าที่ ในเมื่อมีโครงการดีๆอย่างนี้ โดยคุณโยมพี่ไก่แจ้ หรือคุณสุรสิทธิ์ทุมมานนท์ก็ได้ปรารภ ก็ไปประมาณเดือนธันวาคม ว่าตักบาตรวันเสาร์ อาตมาก็มีความคิดอยู่แล้วว่า หลังจากที่ทางเทศบาลนครระยอง ถนนคนเดินตักบาตรทุกวันเสาร์ แต่ก็มาคิดอยู่แล้วว่าคงจะไม่ไปตลอดรอดฝั่ง ถ้ามาทำที่วัดเนี่ยก็คงน่าจะ ถึงโยมมา น้อยมากมันไม่ใช่เรื่องสำคัญแต่เป็นกิจกรรม แต่ ต้องขออนุโมทนาสาธุการแด่ท่าน ผู้พิพากษากรวาธารมาศ ก็ยังไม่เคยหยุดเลยนะ แต่มาทำบุญคล้ายวันเกิด มาถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์เมื่อวันที่15ที่ผ่านมา นี่ก็คือเป็นวันพิเศษหลังจากที่วันเสาร์ใส่บาตรแล้ว อาตมาก็มาต้องมาทำหน้าที่เมื่อเช้าก็ทำวัดตี 4:30ตีระฆังตี 4ตี 4:30ก็ลุกขึ้นทำวัดพร้อมกับบรรดาญาติโยมในช่วงเช้า ก็เริ่มมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี 2557 ก็มาหยุดไปตั้ง22 เดือน 24 เดือน ก็เพิ่ง 26 เดือนมาปฏิบัติก็2 เดือน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ทำหน้าที่ซึ่งกันและกัน ก็ขออนุโมทนาโยมนั้นมีความสุขกายสบายใจ ร่มเย็นในร่มเงาแห่งบวรพุทธศาสนาตลอดกาลเป็นนิจด้วยกันทุกท่านพร้อมด้วยครอบครัวเธอ
ตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญกุศลในรับก่อน ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวัมเมวะโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา
วิวันจันตุสัพพะโล โก เวนัสตุมา เต ภวันวันตรายโย เอ ทายุโก ภวะอภิวาทนาสิ ริสนิจังบุญ ปจายิโน จัตตารโอธรรมา วาทานติอายุวันโน สุขัง ภะลังรัตนตยานุภาเวนะรัตนาชยเตชะสาธุ
โร พยา
เวลาโสกาสันจุนจุปาสวา อเน กา อันตรายาปิวินาสันตุ สตวันชยเต ติทานังลาภังโส ติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโน ขังบุญทิ ชยสวัน ตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทาโส ติ ภาวันตุเต
เชิญพระ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ขอความร่มเย็นเป็นสุขจงบังเกิดมีแก่บรรดาญาติโยมทุกท่านเถิด กาสนียบัตร และพัดยศเรียนธรรม3ประโยค และตอนนั้นก็มีท่านพระประหลัดธงชัยปุญญเตโช และพระ สมก็ตอนนี้เป็นพระมหาปรริญญาต้องเรียกมหาแล้ว ที่จะมาแต่งตั้งให้เป็นพระประหลัดนั้น พระประหลัดนั้นฐานา ของเจ้าคณะอำเภอเมืองระยอง นะ
โอกาสนี้พระเดชพระคุณท่านพระครูโสภิตปัญญากร เจ้าคณะอำเภอเมืองระยองเจ้าวาดวัดป่าประดู่พระรามหลวง ท่านพระอาจารย์สมุนพดลนาถธรรมโม พร้อมทั้งท่านพระครูสังฆรักษ์ อภิวัตสุวัฒโน จักได้รับบาตร สายทานศรัทธาของญาติโยมสาธุชนในโอกาสนี้ ขอประชาสัมพันธ์ข่าวสารเพิ่มเติมให้กับคุณโยมได้รับทราบ สำหรับในช่วง วันนี้และในวันพรุ่งนี้คุณโยมท่านใด มีความประสงค์จากสวดมนต์ทำวัด หรือข้อปฏิบัติธรรมตามช่วงเวลาที่คุณโยมสะดวก ก็สามารถเดินทางไปที่สวนป่าปฏิบัติธรรมโบราณรัฐวัดป่าประดู่พระรามหลวงซึ่งอยู่ที่ตำบลประพงห่างจากวัดประมาณ9 กิโลเมตรนะโยมเนาะ ก็เจริญพรคุณโยมพาครอบครัว ไปสวดมนต์ทำวัดเย็นก็ได้โยมนะเย็นนี้ก็มีสวดมนต์ทำวัดเย็น หรือในช่วงบ่ายคุณโยมท่านใดที่จะพาเพื่อนๆไป ปฏิบัติธรรมในช่วงบ่ายนะก็เจริญพรคุณโยมนะหลวงพ่อท่านเจ้าวาดวันนี้ท่านก็อยู่ที่สวนป่าปฏิบัติธรรมเป็นกำลังใจ ให้กับคุณโยมพร้อมทั้ง ทางพระคุณเจ้าอีก3รูปคือตั้งแต่ท่านพระอาจารย์มหาสุเมธสิริปัญโยปริญญาธรรม8ประโยค ท่านก็ได้เป็น พระผู้แนะนำในกรรมฐานต่างๆในฐานะพระวิปัสสนาจารย์ สำหรับคุณโยมท่านใดที่มีความประสงค์ที่จะร่วมในบุญกุศลการประพฤติวัดปฏิบัติธรรม ก็ขอเชื้อเชิญเจริญพรเจริญศรัทธา คุณโยมได้เดินทางไปหรือคุณโยมจะพิมพ์ใน Google ก็ได้นะโยมเนาะอาตมาได้ปักหมุด สวนป่าปฏิบัติธรรมโบราณรัฐแล้วก็อัปเดตรูปภาพไว้ในเว็บไซต์ Google เรียบร้อยแล้วนะคุณโยมท่านใดที่ไปไม่ถูกก็เปิด GPS นะโยมเนาะเปิด GPS พิมพ์เข้าไปใน Google Map ก็ได้ก็ขึ้นเหมือนกัน พิมพ์คำว่าสวนป่าวัดป่าประดู่ก็ได้โยมก็ขึ้นเช่นเดียวกัน คุณโยมท่านใดอาจจะจำชื่อครอบครัวผู้มีศรัทธาในการถวายที่ดินไม่ได้คือครอบครัว บุราณรัตน์นะคุณโยมจำไม่ได้ก็พิมพ์สวนป่า วัดป่าประดู่ก็ได้ขึ้นเหมือนกันนะโยมเนาะ สำหรับพรุ่งนี้ก็มีทำวัดเช้านะโยมนะคุณโยมท่านใดที่จะเข้าไปทำวัดเช้าช่วงประมาณสักตี 5นะก็เจริญพรคุณโยมที่สวนป่าปฏิบัติธรรมโบราณรัฐแล้วก็ยังมีปฏิบัติธรรมในช่วงสายด้วยนะโยมนะ ช่วงสายคุณโยมก็สามารถเข้าไปได้ โอกาสนี้คุณโยมท่านใดนะคุณโยมท่านใดที่ มีความประสงค์ใส่ชุดสวยๆงามๆมาแล้วนะโยมนะเดี๋ยวคุณโยมทุกท่านเลยนะได้ถ่ายภาพร่วมกัน วันนี้ แดดร่มลมตกนะโยมนะ ถ่ายบริเวณทางด้านในพระวิหารพระพุทธไสยญาติน่าจะสะดวกกว่าแสงจะได้เพียงพอ
อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัด
โอกาสนี้เจริญพรครอบครัวทุมมานนท์ โดยคุณโยมไก่แจ้คุณโยมสุรสิทธิ์ทุมมานนท์นะเจริญพรเดี๋ยวเก็บภาพร่วมกันนะเดี๋ยวหลวงพ่อท่านเจ้าว่าจะต้องเดินทาง ไปฉันที่สวนป่าปฏิบัติธรรม เจริญพรในวันนี้ลานี้เลยคุณโยมเพชรทอง
เป็นตำนานสืบ
คุณโยมเพชรทองเศรษฐี
วัดป่าประดู่จวบจนทุกวันญาติโยมศรัทธาถ้าประดู่ผูกพันเข้ามาเลื่อมใส
ยึดเหนี่ยวใจหญิงชายทั่วลา ของชนประชา เข้ามาขอพรวอนวานพระพุทธไสยาสน์คู่วัดสถานานไกล พี่น้องเลื่อมใส พระนอนตะแคงซ้ายบูชา พ่อค้าแม่ขาย ขอโชคชัยให้มีกำไรขายค้า โชคลาภนำพา ปวงประชา มาพึ่งบารมี ขอเชิญชวนเข้ามากราบไหว้ มีพระอยู่ในใจ ร่มโพร่มไทรมากมี